สวัสดีครับผมร้านเบิร์ดแอนนกรถซิ่งพระราม2นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้จะมารีวิวรถสวยๆหล่อๆพร้อมใช้ คันนี้การันตีว่าขับโคตรดีนะครับการันตีเลย เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับเชฟ ซาฟิร่านะครับ มีสเกิร์ตรอบคันหล่อๆแล้วนะครับ สีจะมีรอยตรงนั้นแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ลึก ใช้น่าจะไปใช้ไอตัวลบรอยนะครับหรือขัดได้นะครับ สีสวยนะครับสีดำ อันนี้เป็นฝนนะครับเม็ดฝนเม็ดน้ำนะครับ รถขับดีมากๆนะครับการันตีนะครับ ภายในเบาะผ้าเดิมกำมะหยี่ไม่ขาดนะครับ มีพรมสวยๆแล้วนะครับเพลงมีฟังนะครับ ข้างหลังก็มีพรมสวยๆนะครับเบาะพับได้ทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ ตรงนี้เลื่อนมาได้อีกนะครับ ข้างหลังเก็บของได้อีกเยอะนะครับ ตรงนี้จะเป็น7ที่นั่งนะครับ เบาะจะมีพับอยู่ใต้ล่างอีก2ตัวนะครับสามารถเอาขึ้นมาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไว้ของกัน นะครับเบาะเลื่อนไปพับได้อีก รถสวยทรงดีนะครับขับดีด้วยนะครับที่สำคัญ เครื่องติดแล้วนะครับ รอบเดินเรียบนิ่งนะครับไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดไม่มีสวิงนะครับแอร์หนาว เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องนะครับไม่มีลูกเคก เครื่องเงียบ สังเกตได้เลยครับไม่มีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ ควันขาวไม่มีออกท่อนะครับ เขาเรียกว่าควันไม่สวนนะครับ ควันไม่ไหลนะครับ และเดี๋ยวดูตรงหน้าเครื่องนะครับก็จะไม่มีควันเช่นกันนะครับ ไม่มีควันขาวออกมานะครับควันไม่สวนไม่ไหลนะครับก้านชาร์ปไม่ดังลูกไม่เคกเครื่องเดินดีเดินเรียบนะครับไม่สะดุดนะครับ รถสวยทรงดีนะครับภายในสวยสีสวยเอาง่ายๆนะครับเครื่องเดินเรียบเดินนิ่งกำลังอัดดี เกียร์ไม่กระตุก ไม่สะดุดไม่สะวิงนะครับเครื่อง เกียร์ออกได้เลยไม่รอนะครับเปลี่ยนครบทุกเกียร์ กับอัตราเร่งดีนะครับคลิกดาวได้ปกติสีสวยช่วงล่างดีมาก ช่วงล่างไม่ดังนะครับชุดแต่งรอบคันแล้วภาษีไม่ขาดเลขเครื่องตัวถังทุกอย่างตรงหมด ดอกยางยังเหลือๆนะครับ ก็เอาเป็นว่ารถใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมนะครับให้ดูหน้าพ่อค้านะครับ ถ่ายเองรีวิวเองนะครับ ไม่ตัดต่อ ไม่มีการเอาคลิปใครมาลงนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ